รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ
สนับสนุนรายการโดยบริษัท MS Switchboard จำกัด ผู้ผลิตจำหน่าย ตู้ MDB และขายปลีกอุปกรณ์แสงสว่าง
สนับสนุนรายการโดยชุดนักเรียนน้อมจิต แอร์คูลใส่สบายสบาย
วานิสามิเนอรัลวอเตอร์น้ำแร่ธรรมชาติ 100% พร้อมด้วยบริการจัดส่งถึงบ้านคุณ โทร 02 113 1212 กด 1
ค่ะสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการร้อยเรื่องราววาไรตี้ท่านผู้ชมคะวันนี้คุณพลอยไม่ได้มาคนเดียว มีพิธีกรหนุ่มรูปหล่อรูปงามคนหนึ่งนะตอนนี้นั่งคอยอยู่ด้านในร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ตามไปดูว่ามีสาระอะไรดีๆค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะหลังจากที่เรา on air ไปโอ้โหท่านผู้ชมทางบ้านบอกว่าโอ้ทำไมอาหารน้อยจังมีแค่นั้นเหรอวันนี้คุณพลอยกับน้องเสกก็เลยต้องมาเจอคุณเชฟใหม่แต่คุณเชฟวันนี้ไม่ได้ทำเป็นหน้าที่เชฟนะคะตอนนี้ทำเป็นหน้าที่แบบดูแลเรื่องอาหารให้เราหมดเลยคุณเชฟค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อย่า
สวัสดี
สวัสดีครับคุณ
ลืมสวัสดีดิ
ครับสวัสดี
เสกครับ
วันนี้เมนูทำไมเยอะจังเลยอ่ะ
โอเคครับเดี๋ยวผมแนะนำ
ครับ
เมนูเลยนะครับก็คือตัว starter 2ตัวที่เรามีตัวนี้เป็น Caesar croquette นะครับ เป็นซีซ่าสลัดซึ่งเราทำเป็นใช่ครับจะมี
โอ้ เนี่ยนะ มันอ่ะ
โอ้โหเดี๋ยวมาเรามาดูนะครับ
ครับข้างในก็มีเบคอนมีไก่ครับ
โอ้โห ครับ มีเบคอนมีไก่
ใช่มีชีสอยู่ข้างในครับ แล้วก็เราชุบแป้งทอดแล้วข้างในจะนุ่มจะ
อืม
creamy ข้างนอกก็จะ
โอ้โห
อืม
กรอบครับ
ครับ
ใช่ครับ
จัดมา3ลูกพอดี กะว่า 3 ที่
<laughs> สามลูกพอดี เองต้องมีสั่งเพิ่มนะครับ
ครับ ใช่ครับต้องมีเพิ่มครับใช่
<laughs> มีเมนูนี้นะครับ
แต่อยากชิมมันนั่นน่ะคุณเสก
ว้าวนี่
ครับอันนี้เป็นสลัดครับอันนี้ก็เป็นออกสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนครับก็จะมีโปรชูโตแฮมมี
เมนูนี้เลย ครับ อืม
tomato มะเขือเทศซึ่งเราหมัก24ชั่วโมงครับ
ครับ
อ๋อที่เอาขนมปังมาให้ก่อนเลยดูดิแทน
<laughs> ตัดกำลังกันนะครับตัดกำลัง
ต้องจิ้มยังไงอ่ะเดี๋ยวก่อนนะจะลองจิ้มดูก่อนนะ
จะอร่อยตอนเราจิ้ม
ตอนที่เราจิ้มอย่างนี้
อืม
ใช่จิ้มตรงนี้เลยก็ได้ครับ
จิ้มตรงนี้
อ่าจิ้มตรงนี้เลยกัน
จิ้มอย่างเงี้ยเหรออ้าวแล้วยังไงใส่ปากเลย
ครับผม มันจะมีครีมอยู่ข้างครับใส่เลยครับ
เงา
<laughs> นั่นนั่น
มันนุ่มมากเลยอ่ะ
ผมขอ อื
ครับ
ม
มันคือ
คือ ก็คือ burrata ชีสอะครับเป็นคล้ายๆมอสซาเรลล่านะครับซึ่งเขา
ครับ
import ส่วนประกอบจากอิตาลีมาที่เชียงรายแล้วเขาก็ผลิตสดๆที่นู่นเลยครับ
อ๋อ
เราก็รับอันนี้ทุก2วันนะครับมาสดๆจากเชียงรายเลยครับ
ถูกใจมากครับ ท่านผู้ชมต้องมาชิมนะครับ
ใช่ไหมไม่ได้มีแค่นี้แล้วข้างหน้านี่ยังมีอีกนะ
ครับ โอ้โห
อันนี้คือ
อันนี้คือเนื้อสเต็กจากนิวซีแลนด์นะครับใช่ครับแล้ว
เมนูนี้คือ
จากนิวซีแลนด์
ก็ ใช่มีซอส signature ของเราเป็นซอส verde ซึ่งเราทำมาจากพริกหนุ่มกับเฟต้าชีสอันนี้ก็
อืม พอดีคำครับ
ครับแนะนำ
อย่างเงี้ยเหรอ
ครับผมแนะนำกินกับมันกินกับหน่อ
<laughs>
เอากินกับมันอีก
ไม้ที่เราใช่ครับ
เราลองดูเอาไหนๆเอามันใส่อีกเหรอคะ
ครับผม ครับผม
อย่างนี้นะขอตัดได้ไหม
ได้ครับอาจจะต้องให้
มันจะคำใหญ่ไปเปล่า
ที่เราใช้ก็เป็นเนื้อ
อืม ลุกก่อน
คุณภาพอะครับเป็นวัวที่ไม่ได้อยู่ในกรงไม่ได้กินข้าวโพดเขาจะกิน
ครับ อืม ครับ
คุณดูก่อน
หญ้าแล้วก็เดินเป็นแบบ
อ๋อ
ธรรมชาติอะครับมันก็จะดีต่อสุขภาพมากกว่าเนื้อที่เรากินธรรมดาครับ
อืม อ๋อ
อ่ะจานต่อไปค่ะพี่เชฟ
โอ้โหจานต่อไปก็
ครับผม ก็เป็นตัวทูน่านีซัวสลัด
หน้านี่ครับ
ครับอันนี้ก็น่าจะเคยกินกันแล้วแต่เราพยายามทำ ส่วนประกอบทุกอย่างให้มัน perfect ครับอย่างไข่เราก็เป็นไข่ที่ไม่ได้สุกเกินไข่ก็เป็นไข่ไก่ไร้กรงด้วยครับ
อืม ครับ อืม
Kalamata olive เราก็ import มาจากประเทศกรีก
ครับ
ฮะอันไหนกรีก
ตัว olive สีดำอันนี้ครับ
โอลิฟสีดำเนี่ยครับ
olive ไหน olive เป็นยังไงเอามาชิมสักโอสิ
อ่านี่ครับ
มันออกแบบ
<laughs> รสชาติเป็นไงครับ
จะเปรี้ยวก็ไม่เปรี้ยวจะฝาดก็ไม่ฝาดแต่มัน
เค็มๆใช่ครับ
อืม
รสแบบเข้มข้น
นัว
แนะนำว่าคือต้องทานรวมกันใช่ไหมครับ
ๆทานรวมกันใช่ครับใช่ครับผม
อืม ครับ
เดี๋ยวให้คุณเสกเขาทานก่อนนะว่ารสชาติจะเป็นยังไง
อย่างนี้นะครับ แล้ว
ที่
นี่
ลองดู
พร้อมแล้วนะ
เลยครับ
ทุกคน
มีอะไรอย่างหนึ่งที่ยังไม่ได้ออกมาเดี๋ยวให้
เป็นตัว best seller ครับก็เป็น
อื้อหือ
Chicken Wrap แต่เป็นเมนูที่
เมนูอะไรนะ
เหมือนเดิมไหม
ขายดีที่สุดที่ร้านเนี้ยครับ
โอ้โ
อ๋อเมนู
ก็เป็น best seller
ห
ที่สุดฮอตเลย
signature เลยใช่ไหม
อยากชิมเลยสิอ้าว
signature ครับ
ชิมมากเลยครับ
หนูอยู่ตรงไหนถือเข้ามาหน่อยไหนมาแล้ว
ว้า
คุณเสกดูเอาไปทางนู้นเลยทางนู้นเลยเอาเนี่ย
วมาแล้ว ทางนี้เลยครับ
ครับเป็นไก่หมักโยเกิร์ต
ต้องจัดอย่างนี้ใช่ไหม
24 ชั่วโมงครับแล้วเราก็ไปย่างแล้วก็ทำขนมปังเองซึ่งเรา
อืม
กลิ้งสดทุกครั้งที่เรามีออเดอร์ครับ
หลังจากที่เราได้ชิมกันมาหลากหลายเมนูแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสอบถามกับทางท่านเจ้าของร้านหน่อยครับว่าอยู่ที่ไหนมายังไงแล้วก็การเดินทางยังไงบ้างครับผม
ร้านอยู่สุขุมวิทซอย 26 ครับก็คือเข้ามาสุดซอยจะอยู่ซ้ายมือครับอยู่ตรงข้ามโรงแรมโฟวิงครับซึ่งจอดรถที่โรงแรมโฟวิงได้ด้วยครับ
ครับ
แนะนำติดต่อมาทาง LINE ครับเพราะว่าจะได้ลด
อ๋อ
10% ถ้าออเดอร์ทาง
ว้าว
LINE ครับ
ว้าว 10%
โปรโมชั่นลด 10%
โปรโมชั่นลด 10%
อ๋อ
เซอร์ไพรส์อีกแล้วยังไม่ทันอะไรเลยต้องบอกด้วยมาจากรายการร้อยเรื่องราววาไรตี้หรือเปล่า
ครับ
ครับ
หรือว่าทุกท่านที่ชมอยู่ได้หมดเลย
ถ้าสั่งทาง LINE ครับลด direct order กับเรา
อ๋อสั่งทางไลน์
อ๋อแล้ว
ครับได้ลด 10%
ครับ
ขึ้นที่หน้าจอให้เรียบร้อยแล้วค่ะท่านผู้ชมถ้าไม่เข้าใจไงโทรมาถามได้เลยค่ะ
ครับผม ครับผมโดยตรงเลยครับ
โอ้ยตอนนี้เริ่มติดคอแล้วค่ะท่านผู้ชม
<laughs>
<laughs> โอเคนะคะ
ครับผม ครับผม
สนับสนุนรายการโดย Verde Cafe and Restaurant
บริษัท MS Switchboard จำกัด ผู้ผลิตจำหน่าย ตู้ MDB และขายปลีกอุปกรณ์แสงสว่าง
สนับสนุนรายการโดยชุดนักเรียนน้อมจิต แอร์คูลใส่สบายสบาย
วานิสามิเนอรัลวอเตอร์น้ำแร่ธรรมชาติ 100% พร้อมด้วยบริการจัดส่งถึงบ้านคุณ โทร 02 113 1212 กด 1
ท่านผู้ชมคะตอนนี้คุณพลอยอยู่กับคุณนิสคุณนิสคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพลอย
คุณนิสบอกชื่อตัวเองสักนิดนึง
สวัสดีค่ะ ค่ะดิฉัน นายกก่อตั้งณฐารินกิติพรวริศนะคะ นายกก่อตั้งของสโมสรโรตารี่นิรมิตงามราชพฤกษ์ค่ะ
โอ้โหนิรมิตงามราชเอ๊ะชื่อนี้อ่ะมันก็แปลกๆนะ
ชื่อ ค่ะ
แล้วมีแรงบันดาลใจยังไงมาเป็นชื่อนี้แล้วมาเป็น ก่อตั้งอีก
ค่ะก็นิรมิตงามเนี่ยก็เกิดจากตัวดิฉันเนี่ยชอบคำว่า Imagine นะคะซึ่ง Imagine เนี่ย
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเอมิจินคืออะไรอีกอะจับมาออกมาว่า
ค่ะ นิรมิต
นิรมิต
แปลว่าทำให้เกิดขึ้น ทำให้เกิดขึ้นงามแปลว่าคุณงามความดีนิรมิตงามก็เลยแปลว่าทำให้คุณงามความดีเกิดขึ้นบนแผ่นดินไทยนี้ค่ะ
แล้ว ค่ะ แล้วก็มาเป็นอิเนจินอีก
ก็คือ Imagine มาจากคำว่านิรมิตไงฮะ
อ๋อแล้วก็ลงท้ายด้วย
งามก็คือคุณงามความดีทำให้คุณงามความดีเกิดขึ้นบนแผ่นดินไทยนี้นะคะเราเกิดมาทั้งทีเราก็ต้อง
คุณงามความดี
มีคุณค่าในการเป็นคนที่จะทำให้เกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้นบนแผ่นดินไทยนี้
ด้วยนะ
นิรมิตงามราชพฤกษ์ราชพฤกษ์ก็คือต้นไม้แห่งราชานะคะซึ่งต้นไม้แห่งราชาเนี่ยเป็นต้นไม้ของประเทศไทยเป็นต้นราชพฤกษ์นะคะซึ่งต้นราชพฤกษ์เนี่ยแปลว่านับหน้าถือตามีชื่อเสียงแล้วก็เป็นสิ่งที่มีคุณค่า
อืม ใช่
ประเทศไทยจึงนำดอกราชพฤกษ์ต้นราชพฤกษ์เนี่ยมาเป็นต้นไม้ประจำประเทศไทย
โอ้ยที่สีเหลืองๆใช่ไหม
ใช่สีเหลืองๆดอกสีเหลืองๆเป็นผู้ฮะ
ที่เวลาเราขับไปด้านตรงด้านเส้นราชพฤกษ์หรือว่าทั่วไปนะไม่ใช่ที่นั่นที่เดียวนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็จะเห็นดอกอันนี้มีตามท้องถนนเลย
มีตามท้องถนนเลยตรงกลางใช่ค่ะ
โอ้เป็นแบบนี้ด้วย
ต้นไม้ของพ่อเป็นต้นไม้ของประเทศไทย
โอ้เป็นต้นไม้ของพ่อโอ้โห
ฮะ
จริงๆเลย
ก็คือเรามีราชพฤกษ์ก็คือมันพอดีประจวบเหมาะบ้านของคณะกรรมการหลายๆท่านอยู่แถวราชพฤกษ์กันเยอะด้วยนะคะ
อืม ดู
ใช่ก็เลยมีคำว่าราชพฤกษ์ราชพฤกษ์พอแปลลงไปความหมายมันดีมากก็แปลว่าต้นไม้ของพ่อต้นไม้แห่งราชาคือแรงบันดาลใจที่ดิฉันตั้งสโมสรโรตารี่นิรมิตงามราชพฤกษ์เนี่ยเกิดจาก
ค่ะก็เลย แปลว่า ค่ะ
ตัวดิฉันเองเนี่ยได้ชักชวนนักธุรกิจรุ่นใหม่ๆที่ประสบความสำเร็จ อย่างน้อยประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วก็คือให้เขามาต่อยอดสร้างจิตวิญญาณมาทำคุณงามความดีให้กับแผ่นดินไทยนี้ ให้เขาได้แบ่งทุนทรัพย์ส่วนหนึ่งมาบริจาคเพื่อจะได้สร้างบุญสร้างกุศลแล้วก็เดินคู่ไปกับธุรกิจ
อื ม เดิน คู่ไปกับธุรกิจ
ธุรกิจเก่งต้องบวกเฮงใช่ไหมฮะ
เอาเก่งต้องบวกเองอันนี้ขอเบรกหน่อยแล้วไปสร้างตรงไหนมั่งแล้วไปทำคุณงามความดีที่ไหนมั่ง
วันนั้นวันที่ 9 กุมภาพันธ์
ที่เพิ่งผ่านมาเนี้ยนะ
ตัวดิฉันเองเพิ่งผ่านมานี้หมาดๆเลยดิฉันพร้อมคณะกรรมการเนี่ยของสโมสรโรตารี่นิรมิตงามราชพฤกษ์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ได้ไปบริจาคเงิน 100,000 บาทให้กับโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้าซึ่งไปซื้ออุปกรณ์การแพทย์เพราะตอนนี้ทางโรงพยาบาลสร้างตึกใหม่2ตึก14ชั้นยัง
อ๋อที่ส่งรูปมาให้ดูนั่นใช่ไหม
ใช่ที่ส่งรูปให้คุณพลอยดู
โอ้โหแล้ววันนั้นก็เห็นแบบโทรมาเล่าให้เราฟังไงเราก็
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยอะไรวะอยากไปอยู่เนาะท่านผู้ชมแต่วันนั้นพอดีติดงานคนที่เขาบริจาคในเขาเราเปิดเผยตัวตนท่านได้ไหมหรือไม่ได้
ใช่ ได้ค่ะได้ค่ะ
เออลองสื่อถึงท่านนิดนึงก็ดีนะเผื่อท่านจะได้ชื่นใจ
คือ ท่านเป็นลูกค้ารายใหญ่ของดิฉันนะคะก็คือคุณวานีมโนวลัยเรานะคะเขาบริจาคให้กับสโมสรโรตารี่นิรมิตงามในนามของนายกโรตารี่ตัวดิฉันเนี่ยนะคะวันที่ดิฉันก่อตั้งคือวันที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
20 พฤศจิกายน 2556 เขาก็มอบเงินให้ดิฉัน
ค่ะ
150,000 บาทซึ่งก่อนหน้านั้นเราไปทานข้าวด้วยกันประจำท่านก็บอกว่า
อ๋อ ค่ะ
เนี่ยก็ให้เป็นของขวัญวันที่ขึ้นนาย
ขึ้นเป็นนายกก่อตั้งอ๋อ
กก่อตั้งใช่หนูก็เลยบอกท่านว่าสิ่งที่หนูจะไปทำก็คือเอา100,000 บาทเนี่ยจะเอาไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า
ค่ะ
แล้วก็อีก 50,000 เนี่ยเราจะมาบริหารสโมสรเพราะเราเป็นสโมสรก่อตั้งใหม่มันต้องใช้ทุนทรัพย์บางส่วนนะคะค่ะตรงนั้นเราก็เป็นความโชคดีของดิฉันมากๆมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์
ค่ะ โอ้เนาะ มันก็เป็นความโชคดีด้วยเรา <laughs> แต่ที่แน่ๆเราก็ต้องจะขอเป็นส่วนหนึ่งตรงนั้นด้วยนะ
ใช่ ส่วนหนึ่งใช่ใช่ค่ะ
เพราะว่าบางครั้งเราก็บางทีผู้ชมทางบ้านหรืออยากจะมาทำหรือคุณพลอยก็อยากจะทำความดี
ใช่ใช่คุณพลอยก็ต้องมาร่วมกันเนาะเพราะว่าชาติหนึ่งเนี่ยเราเกิดมาเนี่ยก็คือฝากรอยเท้าไว้บนผืนทราย
บางครั้งเรา ท่านบางทีเราก็ทำความดีทุกวันนะแต่ทำไม่ถูกที่หรือเปล่า
ใช่ใช่ คือทำความดีอันนั้นน่ะมันทำแบบว่า
แบบ
คือ private แต่อันนี้เราทำระดับทั่วโลกทั่วโลกทั่วโลกมันเหมือนสังฆทานเราสังฆทานในประเทศกับอันนี้สังฆทานทั่วโลกเลย
อ๋อ แบบภาพมองเห็นอ๋อ ฮะ เอามันไปทั่วโลกได้ไงเนี่ย
เพราะว่าโรตารี่เนี่ยมีทั้งหมด200กว่าประเทศทั่วโลกนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ใน ประเทศไทยเนี่ยมี300กว่าสโมสรทั่วประเทศไทย
อ๋อมันก็จะมีไปชื่อเราไปจารึกไว้
ใช่ คืออย่างนี้ค่ะคือแต่ละประเทศเนี่ยนายกก็จะมีชื่อจารึกไว้
ค่ะ
ที่สำนักใหญ่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
คือทุกที่อาจจะมีจารึกชื่อไว้หมด แล้วก็ในภาคของเราก็จะมีจารึกชื่อไว้ด้วยค่ะ
ก็เรา
เรามาร่วมมาเป็นสมาชิกเนี่ย
ค่ะ
ก็จะได้สิทธิพิเศษมากมาย ก็จะได้เนี่ยเหรียญโรตารี่เหรียญโรตารี่สากลเนี่ย
อืม อ๋อเหมือนใส่เสื้ออยู่อย่างนี้เหมือนอย่างนี้อะไรเงี้ย
แล้วเราไปประชุมทั่วโลกเนี่ยเราสามารถไปร่วมกับเขาได้ด้วย
อ๋อ
ค่ะ หรือในประเทศไทยใครมีสโมสรไหนประชุมไปต่างจังหวัดเราก็ไปร่วมได้ถ้าเราทราบว่าสโมสรนี้กำลังประชุมกันอยู่
เราก็อยากไปทำความดีมั่ง
ใช่ค่ะไม่หยุด
เรื่องความดีหยุดไม่ได้
ไม่ได้
สวยอย่างเดียวไม่พอรวยอย่างเดียวไม่พอต้องทำความดีด้วย
สวยอย่างเดียวไม่พอใช่ค่ะ ต้องทำความดีด้วยค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะจริงๆแล้วเรามีเรื่องราวที่จะบอกท่านผู้ชมอีกมีสาระอีกพักสักครู่ค่ะ